อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว เกมชื่อว่า อ่าเจ็ดบาป Grand Cross ซึ่งวันนี้จะมาอยู่กันใน episode ที่สี่ วันนี้จะมาตามหาลิเลียฟ้าเพื่อเอามาคู่กับดัตมานฟ้า วันนี้เพชรก็พร้อมสุ่มมากเลย ไปไปสุ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนสุ่มเนี่ย เราต้อง เอ่อ ต้องต้องลองกดไปครั้งหนึ่งก่อน หลอกกดหลอก วันนี้ก็มาสุ่มคนเดียว ก็เหงาอยู่เหมือนกันป่ะ ครั้งแรก เราต้องกดหลอกไปทีนึง แบบ เพื่อหลอกให้เกมมันตายใจอะไรอย่างนี้ โอเค แปลงร่างแค่แขน โอ้ สวนได้ โอเค โอเค สวนได้ เฮ้ย อันแน่ แตกลุงหรือเปล่า อุ้ย เข้าหน้า อุ้ย แตกลุงวะเนี่ย แตกลุงหนึ่ง โอเค น่าจะเป็นตัวแปดทวีโก้ สวินฝึกครับ อืม เกรียมอ ฟีเชียน อันนี้ เซริโก้ จูโด เซริโก้อีกแล้วนะเนี่ย แต่ว่าตัวต่อไปแล้วเนี่ยแหละ ตัวต่อจากกอนสกิอุส หนึ่งเชิบมาแน่ เอาไง เอาไงดี ไป อ๋อ ยัง ยัง ยังไม่เริ่ม ยังไม่เริ่ม ไทชู อันแน่ เอาไงดีครับ เอาไงดีครับ ไปสิครับ เฮ้ย อ๋อ ยัง ยังมีให้ลุ้นอยู่ ฮิวโก้ โอเค ไปเลยปะ พายุข้างอัศวินฮาวเซอร์เออไม่เป็นไร ขอดู ulti ก่อนนะ อืมลดพลังโจมตีกับแถวศัตรูทั้งหมด เอาไงเดียว เก็บไว้อัพ ulti ละกันนะ เผื่อรออนาคต Awaken อาจจะเก็บไว้ฟาร์มเจาะเกาะ โอเคฮาวเซอร์เก็บไว้ ไซมอน โอเค ก็ก็ยังดีได้ฮาวเซอร์ step สอง เอาไง สุ่มเลยนะ ถือถือว่าดวงดวงยังมาอยู่ครับวันนี้ ครั้งแรก เอ เอส อาร์ ก็แตกแล้ว อะชืบ
あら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 、
ลิเลีย ออกเลยเถอะ
こんなに注目されるなんて。び
จะได้อัพ ulti หลายๆครั้ง วันนี้ไม่หวังอะยังไงก็สุ่มสิบครั้งอยู่แล้วนะ อุ้ยหมูมา อุ้ยฟ้าลุงพระอาทิตย์ ดัดมัน แปลงร่างปะเออ สวนกลับ โอ้โห มา คือ ไปเลย
まともには死ねませんよ。ルーエルさん。
ฟูเอลซัน ตูม โอ้ยลุงสองโอเคเดี๋ยวก็ลุงสาม เซฟอส ฮะสวินศักดิ์สิทธิ์ลุ้น โอเคกอนกิอุส ถัดไป ตัวที่สี่แล้วปะ อ่ามามาส ตัวที่ห้า ทองแล้ว อ่าโอเคหมูป่าออกไปแล้ว เจ้าของหมู ไปแล้วไปแล้ว ตัวนี้สินะ หลังจากกอนกิอุส สาม สองหนึ่งไป
戦士の魂が燃えるわ。
สงสัยพี่แกรักเรามากเลยนะเนี่ยมาสับตัวแล้วสไลเดอร์ ต่อจากนี้ไป โอ้ สุดยอดไปเลยครับ
ふん。
มาผิดตู้นะเนี่ย วาเลนติ อุตส่าห์สุ่มตู้ที่แล้วไปแล้วอะ ไม่เอาอันติหรอครับเนี่ย มามัส โอเค ถือว่าดวงดีอยู่ หลังจากเมื่อกี้เราได้ เอส เอส อาร์ มาสองตัวแล้วใช่ไหม อืม เอาอย่างไงดีนะ
あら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 
จงออกมานะลิเลีย
あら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 、こんなに注目されるなんて、あらあら、こんなに注目されるなんてびっくりだわ。
ไปเลยไป ชึบ จงออก จงออก ลิเลียฟ้า จะได้อัพอันติ อ้อหมูมา ไม่มีทิศให้ลุงถือกิ่งไม้ เอาไงครับ เพื่อกระเด็น ตบกระเด็นไหม โอเคกระเด็นสกิปไปเลย เกลือแน่นอน ดวงฉันหายไปหมดแล้ว ถ้าดวงหายไม่เป็นไร เราต้องไปล้างเกลือก่อน โดยการไปที่สุ่มอุปกรณ์ สุ่มฟรี โอเค เอ้ย คลังเทปเปม เดียน ขอย่อยไอเทมหน่อยนะ เอ่อ อ่ะ สคิปปุ๊บ โอ้ ล้างดวงจริงปะเนี่ย เอส เอส เอ้ย เอส อาร์ ออก ปะ เขาว่ากันว่าถ้าเกิดเรากดหลอกไป สองครั้ง แล้วกดสุ่มไปครั้งหนึ่ง ถ้ารีบร้อนก็จะไม่ได้ โอเค หมูมากับพริบตาป่ะเมื่อกี้ ต่อย ต่อย โอเค สวนว่าไม่สวน อ่ะ รับได้ ขอเข้าหน้าเหอะ ขอเข้าหน้า เอสโตเฮเดเบส นี่เป็นลุงตัวนี้ฮะ คอนเฟส ถึงสองแล้วนะ อุ้ยลุงแตกเลยเหรอ
聖戦の勝者は我々だ。
เฮดิเซน มาทำไมครับเนี่ย ไซมอน เอาให้ไปแลกบันกระบองเขียวอะไรงี้ป่ะ โอ้ยังไม่ได้ดูเลยสัปดาห์นี้มีอะไรลดราคาบ้างนะ จูโด โอเค ซาวีโก้อันนี้อะไร เจริโก้ ไซมอน เจริโก้อีกแล้วอ่ะ โอเค อืมเสพห้าการันตีอยู่แล้ว ถ้างั้นก็ ไปเลย ตามสูตร เป๊ะๆ สูตรคิดเอง อัลติเมทเซาเกลือ อะไรสักอย่าง โอเค เหมือนจะจริง กระพริบตา ไม่น่าท่องคาถาเมื่อกี้เลยอัลติเมทเซา ได้ตัวเดียวอ่ะ เอาไงครับส่วนข้อหน้า เพื่อ ตัวเดียวจริงด้วย โอ้แตกตัวแรกเลยเหรอ
この魔力を存分に使える。
เจริโก้ น่าจะยังไม่มีละมั้ง เจริโก้อะ ไซมอน ฮิวโก้ จูโด มามาส อุ้ย ดีแอนนานทีมาเนี่ย อีเวียน อีเวียน อ่าฮะ อาเธอร์ อืม สงสัยเกลือใช้ สงสัยต้องไปล้างดูอีกรอบแล้วนะเนี่ยมันเกลือเอาไงดีอ่ะ อืม ดูอัตราสิ ดีเดียวศูนย์จุดห้าทำไมไม่ออกกันนะ อืม ไปล้างเกลืออีกรอบแล้วกัน สุ่มอุปกรณ์ อ่า ศูนย์ห้าสอง ป่ะ ไม่ไม่เอาดีกว่า เอา อันนี้น่าจะคุ้มกว่ากุญแจ ป่ะ สคริป โอเค ได้สร้อยป้องกัน ก็ดี ได้ป้องกันมา อาสุ่ม อ่ะ กดลิเลียห้าวินะ แล้วก็กดหลอกไปอีกครั้งหนึ่ง
あらあらあらあああああああら、
โอเคปะ
こんなに注目されるなんて
กดหลอกไปครั้งนึง
びっくりだわ。
ซุ่ม หมูมา ไม่กระพริบ โอ้โห แปลงร่าง นี่ไม่แปลงนี่หว่า โดนทุบ รับได้อยู่ อาจจะแตกลุงก็ได้ ใครจะไปรู้ เชลิวอน โอ้ย สีฟ้า เพื่อกระเด็น เอาไงสคริปต์เลยครับ สูตรนี้ไม่ได้ผล ถ้าหนึ่งเพชรอย่างนี้เหรอ เอ่อ สุ่มเลยแล้วกันปะ หมูมาอีกแล้ว เอาไง รับได้อยู่ เอาไงครับ สีฟ้าสคริปต์เลยนะ โอ้ สีฟ้าอีกแล้วเหรอ เกลือนี่มันอยู่ทุกที่จริงๆ เอาไงดีวะเนี่ย โคตรเกลือเลยอ่ะ เราส่งผิดตู้ ไม่หรอก นี่ตู้ลิเลียนะ อืม ลิเลียครับ มาเถอะครับ มาเถอะนะคนดี หมูมา กระพริบตา ได้แล้วหนึ่งตัวแน่นอน เราว่า ครับ กระเด็นครับผม เราว่าแตกลุง ตบกระเด็นเอาไงครับ เอ้ย อย่าสวนเข้าหน้าก็ได้ ใครจะไปรู้ มา แตกลุงแน่นอน โอ้โห ใครว่าแตกลุงเนี่ย ไม่แตกเลย กระพริบตาทำไมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าวหมูมา เอาไงครับ เพื่อกระเด็น โอ้โหร้องไห้อะไรวะ ฟ้ากันด่ะ อะไรวะเนี่ยดวงวันนี้ อะไรเนี่ยหมอสิบสเต็ปจริงดิ
僕、頑張るか。
リベンジカウン
อุตส่าห์ไม่สุ่ม
あら、こんなに注、僕、頑張るからね。あら、こんなに注目されるなんてびっくりだわ。
ตู้ดีแอนมาเลยนะเนี่ย ไปครั้งหนึ่ง หมูมา นายแก้แขนอีกแล้ว เอาไงครับ รับได้ เราว่าเกลือแน่เลยตาเนี่ย
今度こそケリをつける。
อุ้ยทองอาจจะแตกลุงก็ได้ ไป
エンチャントセレブレイション。
เสมอ ลิเลียมาตัวแรกใช่ปะ อ๋อยัง ขอทองแตกลุงเถอะ ไซมอน ไซมอน อันนี้อะไร อลิซาเบธ มามาส แตกลุงเถอะ เอ้า จิลเลียส อืม อันเนี้ย เจริโก้ มามาสอีกแล้ว อันนี้ล่ะ เมริโอดัส อืม ทวีโก้ คิวทันเดอร์ สรุป ห้าสเต็ปแรกพอได้ ห้าสเต็ปต่อมาเกลือ โอเค ได้ step up ลิเลีย ลิเลียฟ้าเพชรหมดละ แค่ไม่มีสุ่มตัวนานแล้วเนี่ย อ่า วิวัฒน์ปะ ไม่ใช่ เสริมพลัง หนึ่ง อ๋อ เวลห้าสิบ ร้อยห้าสิบเปอร์ โอ้ สองร้อยเปอร์ โอเค
どう？
วิวัฒน์ อ่ะฮะ ไปเลย ลิเลีย สิ่งที่พิสูจน์ตัวข้าคือพลังอันแข็งแกร่ง หญิงสาวที่มาจากต่างโลก ลมหายใจของเธอกลายเป็นมรสุม ฝีเท้าของเธอจะกลายเป็นแผ่นดินไหว อือหือ
どう？
ยู อาร์ สินะ
うん？
ไปยัดน้ำยา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยห้าสิบโอเค
どう？
สำเร็จครั้งใหญ่โอเค
どう？
อืม เสื้อผ้า ปลดล็อก อ่าฮะ แล้วก็ปลดล็อก ยังไงดี ชุดลิเลียก็ยังไม่ได้ซื้อให้เลยอ่ะ ชุดนี้แล้วกัน
うん？
อ่าฮะ อันนี้ไม่มีปลดล็อกอะไรใช่ไหม อันนี้อะไรอ่ะ ผ้าสนิทสนมอัศวิน อันนี้แปลงโฉม โอเค อือฮึ
うん？
ไปปลดเลยปะ
どう？
ปลดได้อีกเหรอ
うん？
ไปดิ ไปตังค์น่าจะหมดแล้วล่ะ
どう？
แล้วก็อุปกรณ์ อ่า ลิเลียไม่ได้ทำอุปกรณ์ไว้ให้อ่ะ มีอยู่แค่เนี้ย ต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ ลิเลียใส่เลือดใช่ไหม เลือดกัน อ่า เดี๋ยวต้องทำใหม่วันหลังอะนะ อุปกรณ์มีแค่นี้ไปก่อน อ่า ไป เปิดเสียงบรรเลงความมืด อ่า ปลดล็อกเอกลักษณ์แล้ว เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ย จะเพิ่มอัตราเจาะเกราะของอัศวิน พวกพ้องคนอื่นเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราเจาะเกราะอัศวิน ถ้าเจาะเกราะร้อยนี่ก็ร้อยห้าสิบใช่ไหม อืม ถ้าเจาะเกราะห้าสิบก็เจ็ดสิบห้า เยอะอยู่นะ แล้วเจ้าตัวเจาะเกราะห้าสิบเอ้ย เยอะนะ แล้วขอดูสิ ข้อมูลสกิลแสงเวทนาเนี่ยโกงมากเลยนะ ลดเกรดถ้าไม่ตายทุกตัว เวลสอง เวลสามลดทุกตัว เวลหนึ่งไม่ลดเลย ก็เวลสองนี่ก็ลดประมาณสามเกรดตัวละหนึ่งเกรด เวลสามนี่ลดเก้าเกรดถึงเยอะ แล้วก็ฮิวนี่ก็ดีเหมือนกันนะ อันติเหมือนเดิมเป๊ะ อืม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ บ๊ายบาย